สวัสดีค่ะที่เกียว ispeedTV นะวันนี้เกียวพาทุกท่านมาเที่ยวชมบูธค่ะและที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นบูธ Mazda นะภายในงาน Mazda Big Surprise ค่ะเรียกว่าเป็นการจัดงานนะช่วงกลางปีนะเพื่อที่จะกระตุ้นยอดขายให้กับทาง Mazda นะโดยครั้งนี้ค่ะทาง Mazda นะเลือกทำเลนะเป็นเมกาบางนานะคะตรงนี้เกียวบอกก่อนว่าอยู่ที่หน้าบิ๊กซีกันเลยทีเดียวนะสำหรับบูธ Mazda นะปีนี้มาการจัดกันแบบแคมเปญแน่นๆนะแล้วก็ลดราคาสูงสุดถึง 200,000 บาทวันนี้เกียวพาชมดีกว่าว่า คันไหนลดถึง 200,000 บาท รอบนี้พามา 4 คันนะมี Mazda 2 นะ New Mazda 2 มี Mazda 6 นะรุ่นฉลองครบรอบ 20 ปี และด้านหลังเกียวนะก็จะเป็น Mazda CX 30 ค่ะ ส่วนคันสีขาวนะก็จะเป็น Mazda CX-5 นะคะโดยค่ะเกียวแจ้งก่อนว่าทั้ง 4 คันที่มาจำหน่ายนะที่บูธนี้นะอยากจะบอกว่าเขามีเรื่องของแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวเกียวพาชมดีกว่าว่า มีอะไรยังไงบ้างตามเกียวมาค่ะ พามาชมกันที่คันแรกนะสำหรับคันนี้ค่ะ Mazda CX-30 Carbon Edition คันนี้นะหลายท่าน รับทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าตัวรถเนี่ยมีสมรรถนะยอดเยี่ยมมากน้อยแค่ไหนนะคะการขับขี่การบังคับควบคุมนะระบบช่วงล่างของตัว Mazda เนี่ย firm มั่นใจได้นะสำหรับครั้งนี้นะในงาน Mazda Big Surprise ที่จัดขึ้นที่เมกาบางนานะคะซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 23 สิงหายาวไปจนถึง 1 กันยายนนะคะตรงนี้เกียวแจ้งก่อนเลยเขามีการมอบส่วนลดสูงสุดถึง 120,000 บาทนะคะหรือค่ะ เลือกรับเนี่ยดอกเบี้ย 0% นะคะแล้วก็มีการแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งนะ Mazda Premium Insurance ให้ด้วยนะคะ โดยตัวรถคันนี้เนี่ยราคาจำหน่ายของเขานะคะอยู่ที่ 1,211,000 บาทนะคะสำหรับตัวรถคันนี้ ความน่าสนใจของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะงาน Mazda Big Surprise เนี่ย เกียวแจ้งไว้เลยนะคะว่าทั้งบูธเนี่ยมีการนะลดราคาจำหน่ายของตัวรถค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะคะขณะเดียวกันค่ะถ้าคุณจองนะคะรถยนต์ภายในงานเนี่ย คุณจะได้นะเป็นของที่ระลึกนะคะเฉพาะรุ่นด้วยนะถ้าคุณจองเนี่ยสมมุติว่าคุณจอง Mazda 2 ใช่ไหมคะภายในงานและออกรถนะภายในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ จอง Mazda 2 เพียงแค่ 3,000 บาทและออกรถภายในวันที่ 30 กันยายนนี้นะคะ รับไปเลยค่ะหูฟัง JBL นะคะตัวนี้ ร่วมกับ Under Armour นะคะ มูลค่า 2,990 บาทนะคะ สำหรับ Mazda CX-30 นะฮะ Carbon Edition คันนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv G 2.0 ลิตรนะฮะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะ Skyactiv Drive นะคะ แรงม้าสูงสุดหลายท่านทราบอยู่แล้วแหละ 165 แรงม้านะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 213 นิวตันเมตรค่ะ ภายนอกและภายในเนี่ยชุดตกแต่งนะเป็นชุดตกแต่ง Carbon Edition นะคะ อันนี้แจ้งก่อนเนี่ยพิเศษสุดๆเลยสำหรับเจ้าของรถยนต์ Mazda และครอบครัวเนี่ยรับไปเลยค่ะ บัตรน้ำมันเนี่ยมูลค่า 30,000 บาทคุณ อันนี้ เป็นเงื่อนไขตามที่ Mazda เขาแจ้งไว้นะก็อยากให้ลองมาสอบถามที่ปรึกษางานขายเนี่ยของทาง Mazda ดูนะคะ และอีกนิดนึงนะสำหรับท่านที่สนใจ Mazda CX-30 นะคะ ถ้าเฉพาะสีเทา Machine Grey เนี่ยคุณต้องเพิ่มเงินด้วยนะ 15,000 บาทนะคะ กับมูลค่าส่วนลดนะที่เขาให้มาเนี่ยเกียวคิดว่านะ คุ้มแล้วอะคุณ นี่คุณมาดูภายในห้องโดยสาร เบาะสีแดงคุณดูดิ สีแดงเบอร์กันดีเนี่ยนะ อยากให้มาสัมผัสด้วยตัวเองนะ ตัวเนื้อนะเนื้อสัมผัสของเบาะเนี่ย มันเนียนจริงๆอ่ะคุณ ภายในห้องโดยสารโทนสีดำนะตัดด้วยเบาะเห็นไหมสีแดงเบอร์กันดี เบาะที่นั่งฝั่งคนขับปรับได้10ทิศทางนะคะ มีระบบบันทึกตำแหน่งและที่สำคัญตอนนี้ลดราคาแรงมากๆนะ ไม่ซื้อตอนนี้จะไปซื้อตอนไหนอะคุณ ต้องรีบนะต้องรีบมาซื้อนะตอนนี้มีแคมเปญพิเศษหนักมากๆนะคะ นอกจากรถยนต์ที่โชว์ภายในบูธนะคะเขาก็ยังมี รถยนต์ที่อยู่ในแพ็กเกจในโปรโมชั่นนี้ด้วยนะคะเป็นโปรโมชั่นที่เรียกว่า Mazda Big Surprise เนี่ยมันไม่ได้มีแค่4รุ่นที่คุณเห็นตรงนี้นะคะ มี Mazda BT 50เขาก็ไม่ได้เอามานะสำหรับรถ Mazda BT 50เนี่ยเขาก็มีนะเรื่องของ แคมเปญดอกเบี้ย 0% นะผ่อนนาน 48 เดือนค่ะ แล้วก็รับไปเลยเนี่ยฟรีประกันภัยชั้น 1 และก็พิเศษสุดๆค่ะ ถ้าเป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda และครอบครัวนะอยู่แล้วเนี่ย รับฟรีไปเลย บัตรน้ำมันมูลค่า 30,000 บาทนะคะ พามาชมอีกคันหนึ่งนะฮะที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ย Mazda 6 นะตัวนี้เป็น Mazda 6 รุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีนะตัวนี้เรียกว่าเป็นรุ่นพิเศษเลยดีกว่าจะบอกว่ามาชมกันด้านหน้าตรงนี้ สำหรับ Mazda 6 เนี่ยรุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีตัวนี้นะคะ หลายท่านเคยเห็นแล้วนะตามงาน แสดงรถยนต์นะใหญ่ๆนะไม่ว่าจะเป็นงานมอเตอร์โชว์นะคะ หรือจะเป็นงาน Motor Expo นะคะอันนี้เกียวแจ้งนิดนึงว่าเขาเริ่มเนี่ยทยอยส่งมอบในเร็วๆนี้แล้วนะคะและกำลังจะบอกว่า ตอนแรกเขามีการจำกัดจำนวนใช่ไหมจำกัดจำนวน100คันณปัจจุบันนะคะตอนแรกเลยเนี่ยจองกันเต็มแล้วนะแต่ด้วยเรื่องของเงื่อนไขเนี่ยอาจจะ ผู้ที่จองเนี่ยอาจจะไม่ผ่านไฟแนนซ์อะไรประมาณนี้นะตอนนี้เนี่ยตัวรถเนี่ยยังมีให้คุณนะ ได้เลือกจับจองเป็นเจ้าของอยู่นะสำหรับ Mazda 6 รุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีนะคะ คันนี้จะบอกว่า ตัวนี้เนี่ยเป็นรถยนต์ระดับ High End นะคะ งานประกอบเนี่ยบอกเลยว่าเนี้ยบมากๆเกียวเคยพาชมกันไปแล้วนะสำหรับ Mazda 6 นะคะ รถคันนี้เนี่ยเกียวแจ้งนิดนึงว่า เขามีเรื่องของการมอบส่วนลดพิเศษเนี่ยสูงสุดถึง 200,000 บาทนะคะ ถ้าคุณตัดสินใจจับจองเป็นเจ้าของภายในงาน Mazda Big Surprise ที่จัดขึ้นที่นะคะเมกาบางนาในระหว่างวันที่ 23 สิงหาคมยาวไปจนถึงวันที่ 1 กันยายนนี้เนี่ยรุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีคันนี้เนี่ยนะคะราคาจำหน่ายของเขาอยู่ที่ 2,499,000 บาทนะคะปัจจุบันเนี่ยเขามีเรื่องของการมอบส่วนลดคุณเห็นนะ มอบส่วนลดให้คุณสูงสุดถึง 200,000 บาทนะคะ หรือนะคะ พร้อมรับดอกเบี้ยนะ 1.99% ฟรีประกันภัยชั้น 1 ฟรีโปรแกรมคุ้มครองแล้วก็ดูแลตัวรถเนี่ยนานถึง 7 ปีนะคะ มูลค่าที่ Mazda มอบให้คุณนะ เรื่องของประกันภัยเองนะ insurance เองเนี่ยโหคุณคิดดูดิมูลค่ารวมถึง 131,312 บาทอะคุณ และสำหรับนะคะคุณผู้ชมที่ สนใจจับจองเป็นเจ้าของรถยนต์ Mazda รุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีนะคะ จองภายในงาน Mazda Big Surprise นะคะ รับไปเลยค่ะตอนนี้เนี่ยเขามีเรื่องของนะคะ ของพรีเมียม เป็นของที่ระลึกนะคะถ้าจองรถภายในงานนะคะ สำหรับ Mazda 6 รุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีเนี่ยจองเพียง 10,000 บาทเนี่ยรับไปเลยค่ะฟรีลำโพงบลูทูธ Bose SoundLink Color 2 นะคะมูลค่า 5,900 บาทค่ะ อันนี้เกียวแจ้งก่อนว่านะฮะจำนวนจำกัดนะสำหรับของที่ระลึกนะฮะตัวลำโพงบลูทูธนะฮะ มีจำนวนจำกัดเพียง 20 ชิ้นเท่านั้นนะคะ พามาชมค่ะความพรีเมียมนะของตัวรถคันนี้นะ Mazda 6 นะรุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีค่ะ อย่างที่เกียวแจ้งไว้นะว่าเป็นรถยนต์ซีดานระดับ high-end นะของทาง Mazda ฉลองครบรอบ 20 ปีเนี่ยภายในห้องโดยสารนี่แบบ เนี๊ยบมากๆ คุณเข้าไปชมได้เลยนะคะ ตัวรถคันนี้นะ Mazda 6 เนี่ยมาพร้อมกับเครื่องยนต์ Skyactiv G เนี่ยขนาดเครื่องยนต์เนี่ย 2.5 ลิตรค่ะ มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัตินะ 6 สปีดค่ะ เกียร์มาเป็นแบบ Skyactiv Drive เนี่ยนะ แรงม้าสูงสุดของตัวรถให้ที่ 192 แรงม้านะคะแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ 256 นิวตันเมตรค่ะ คุณดูความพรีเมียมของตัวเบาะเนี่ยเบาะเนี่ยนะเนื้อสัมผัสแบบเนียนมากๆเลยนะคะและตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหมือนแบบหนัง Alcantara เนี่ยนุ่มๆหนังนะหนังแท้นะกับตัวเนี้ยเป็นเหมือนหนัง Alcantara นะคะ หัวหมอนเนี่ยพรีเมียมจริงๆนะ คุณดูงานดีไซน์คอนโซลเห็นป่ะ อยากให้มาจับเองนะเนื้อสัมผัสแบบเนียนมากๆเนียนจริงๆคุณดูสิ ผิวสัมผัสแบบโอ้โหอยากให้มาจับจริงมันนุ่มๆนะคะ ตัวเบาะที่นั่งฝั่งคนขับนะก็สามารถปรับได้นะ10 ทิศทางแล้วก็มี Memory Seat ให้คุณพร้อมนะคะ เรียนย้ำกันถึงความคุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆนะตอนนี้ สำหรับ Mazda 6 รุ่นฉลองครบรอบ 20 ปีนะคะราคา 2,499,000 บาทนะคะ ตอนนี้ มีส่วนลดพิเศษให้คุณด้วยนะ 200,000 บาทนะคะ และถ้าจองภายในงานเพียง 10,000 บาทเท่านั้นนะ แล้วก็ต้องออกรถตามเงื่อนไขที่เขากำหนดนะคะ แจ้งเลยรับกันไปเลยเนี่ยสำหรับลำโพงบลูทูธเนี่ย นอกจาก หัวหมอนของคุณเนี่ยจะมี โลโก้นะฉลองครบรอบ 20 ปีแล้วนะคะที่พื้นพรมปูพื้นของคุณนะคะ มีนะเป็นเนี่ยเขาเขียนไว้เนี่ยเห็นเปล่า พรมฉลองครบรอบ 20 ปี Mazda 6 ด้วยนะคุณขา เห็นเปล่า เห็นแล้วก็อยากขับนะคะ ตอนนี้เนี่ยจำนวนเหลือน้อยลงทุกทีแล้วนะสำหรับ Mazda 6 นะคะ จาก 100 คันตอนนี้เนี่ย รีบเลยรีบเลย ความพิเศษนี้มีเพียงแค่ 100 คันเท่านั้นนะคะนี่ห้องโดยสารตอนหลังไอ้เกียวขอขึ้นไปนั่งเลยดีกว่า ประตูเปิดกว้างนะคะสามารถเดินก้าวขึ้นมานั่งได้แบบ มันโอโถงมากๆคุณนะมีแอร์หลังมาให้นะคะตัวเบาะเนี่ย support พอดีเลยต้นขาคุณดูดิ support พอดีต้นขาเกียวเลย ตำแหน่งท่านั่งนะคะ ผู้บริหาร นั่งได้ชิลๆสบายๆเลย เรียนแจ้งไว้แล้วราคาจำหน่ายของเขา 2,499,000 บาท ลดลงทันทีเลยนะ 200,000 บาท เหลือเพียงแค่ 2,299,000 บาทเท่านั้นนะคุณ แล้วก็ได้ความพิเศษระดับนี้นะคะรถมีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 100 คันเท่านั้น เป็นช่อง USB Type A 2 รูนะฮะเห็นไหม เหมือนพารีวิวกันอีกครั้งเลยเนี่ยนะ นี่ก็ไว้วางโทรศัพท์มือถือได้เห็นไหม ที่คุณเห็นตรงนี้เนี่ยด้านหน้าคุณเห็นไหม Mazda 2 คันนี้นะคะได้รับการตกแต่งนะ ความสวยงามของตัวรถคันนี้นะฮะก็อย่างที่เกียวบอกก็คือตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นตกแต่งนะคะ Lucky Drive Sport นะคะ ตัวถังภายนอกเนี่ยก็ได้รับการออกแบบให้มีความแตกต่างจากพี่น้องเขานะคะมีเรื่องของสีสันนะคะ การตกแต่งด้วยลายสติกเกอร์นะคะแล้วก็มีเนี่ยสปอยเลอร์สีส้มหลังคาสีขาวนะคะ ตัวล้ออัลลอยก็มีการตกแต่งนะคะให้มีความแตกต่างจากรุ่นปกตินะสำหรับ Mazda 2 นะ ตอนนี้เนี่ยเขามีนะเป็นแคมเปญโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะสำหรับ คุณผู้ชมนะที่สนใจเลือกนะคะ New Mazda 2 โดยเฉพาะในรุ่น S แล้วก็รุ่น SP นะคะ ตอนนี้เนี่ยรับส่วนลดไปเลยนะ 108,000 บาทค่ะ <coughs> สำหรับส่วนลดที่บอกเนี่ย 108,000 บาทนะคุณสามารถเลือกได้ด้วยนะว่าจะรับส่วนลด 108,000 บาท หรือ จะเลือกรับดอกเบี้ย 0% นะคะฟรี Mazda Care Package ค่ะ ฟรีค่าบำรุงรักษาตามระยะทางนะ5 ปีนะ มีอะไรอีกมีประกันภัยชั้นหนึ่งนะทุกอย่างเนี่ยมูลค่านะรวม 66,438 บาทอะคุณ รุ่น Lucky Drive Sport เนี่ยภายนอกก็สีสันตัวถังสวยงามในขณะที่ภายในห้องโดยสารก็เห็นไหมคะ มีการดีไซน์ตัวกรอบนี้ขึ้นมานะสวยงามเป็นรถแนว city car ที่เรียกว่าขับแบบได้กระฉับกระเฉงมากๆนะในส่วนของระบบการ นะขับเคลื่อนเองนะระบบช่วงล่างเองมั่นใจได้เลยสำหรับรถ Mazda เนี่ยดูกันที่ตัวเบาะค่ะสำหรับตัวเบาะนะคะ ดีไซน์มาเหมือนกันนะจะบอกว่าแอบมีดีไซน์แบบ หนังเนี่ยหนังผสมกับผ้านะคะ ก็ดีไซน์มาเนี่ยคุณดูดิเห็นไหมที่บริเวณปีกเบาะด้านข้างเนี้ยจะเป็นผ้านะคะเป็นรถทรงแบบแนวกระทัดรัดเนี่ยเหมาะกับ สาวๆนะคะ เพิ่งจบใหม่นะเพิ่งเริ่มต้นทำงานนะน่าสนใจค่ะสำหรับรถคันนี้นะเรื่องของ ระบบช่วงล่างนี่บอกเลยว่า แจ่มจริงนะช่วงล่างเนียนมากพวงมาลัยคมกริบเนี่ย พาชมอีกคันนึงค่ะ คันนี้เป็น Mazda CX-5 นะคะรุ่น 2.0 SP นะคะคันนี้บอกเลยว่า ลดสูงสุดถึง 200,000 บาทคุณเข้ามาชมสิ คุณเห็นไหมคะ ตัวรถเนี่ยก็ อยากจะแจ้งว่าถึงตัวโมเดลเนี่ยจะอยู่ในตลาดมาค่อนข้างที่จะยาวนานมาแล้วนะคะแต่ตอนนี้มอบส่วนลดพิเศษให้คุณสูงสุดถึง 200,000 บาทนะคะตัวรถคันนี้เนี่ยราคาจำหน่ายอยู่ที่ 1,499,000 บาทเนี่ยลดไปเลยทันที 200,000 บาทนะคุณ ตอนนี้เนี่ยก็สามารถเนี่ยเลือก ดอกเบี้ยเนี่ยเลือกผ่อนดอกเบี้ย 0% เนี่ยนาน 72 เดือนค่ะ ตัวรถเนี่ยมีการมอบฟรีประกันภัยชั้น1เนี่ย Mazda Premium Insurance ให้คุณเรียบร้อยเลยนะคะและถ้าคุณออกรถภายในงานเนี่ย Mazda Big Surprise เนี่ยเขามีเซอร์ไพรส์ให้คุณอีกต่อหนึ่งด้วยนะเป็นของที่ระลึกนะคะ ให้คุณด้วยนะสำหรับลูกค้านะที่สนใจนะจองรถ Mazda 2 Mazda 3 Mazda CX-3 Mazda CX-30 หรือ Mazda CX-5 ที่คุณเห็นอยู่ตรงนี้นะรวมถึง Mazda CX-8 แล้วก็ Mazda BT 50 จองในระหว่างการจัดงานนะ Mazda Big Surprise นะฮะจองภายในงานเนี่ยสามารถปรึกษากันได้นะกับที่ปรึกษางานขายนะว่าจะจับจองกันที่ นะมูลค่าเท่าไหร่อย่างไรนะฮะถ้าคุณจองเรียบร้อยแล้วนะฮะและออกรถตามที่เกียวแจ้งไว้เนี่ยภายในวันที่ 30 กันยายน 2567 เนี่ยรับไปเลยค่ะ ฟรีทันทีนะ หูฟังไร้สาย JBL Under Armour Streak เนี่ยมูลค่า 2,990 บาทค่ะ เกียวแจ้งก่อนว่าจำนวนจำกัดมีเพียง 1,000 ชิ้นเท่านั้นนะคะ และสำหรับเนี่ยลูกค้าที่สนใจนะเข้ามาเที่ยวชมนะ ตัวรถแล้วก็มาเนี่ยสอบถามที่ปรึกษางานขายนะภายในบูธเกียวแจ้งก่อนเลยนะคะว่าถ้าเป็นลูกค้าของทาง Mazda นะคะเพียงแค่แจ้งที่ปรึกษางานขายนะคะภายในบูธพร้อมกับเนี่ยเช็คอินที่บูธถ่ายภาพนะคู่กับรถ Mazda ภายในบูธเนี่ยแล้วก็โพสต์ลง Facebook นะอันเนี้ยคุณผู้ชมเขามีนะเป็นคูปองนะคะดื่มกาแฟนะฟรีค่ะมูลค่า 35 บาทเนี่ยสามารถไปนำไปดื่มกาแฟที่ร้าน True Coffee ได้นะคะ ไม่ว่าจะทานที่นี่เองหรือจะไปทานแถวบ้านคุณก็แล้วแต่นะคะแต่เบื้องต้นเนี่ย มาเช็คอินที่บูธ Mazda นะคะแล้วก็ถ่ายภาพคู่กับรถ Mazda ภายในบูธนะคะ โพสต์ลง Facebook ค่ะ แค่นี้เองขั้นตอนง่ายๆนะก็ลองสอบถามที่ปรึกษางานขายได้นะภายในบูธค่ะนะสำหรับการจัดงานนะ Mazda Big Surprise ในครั้งนี้นะเกียวก็พาทัวร์ชมโดยรอบบูธเรียบร้อยแล้วนะคะบอกเลยค่ะว่าแคมเปญในช่วงกลางปีนี้ สุดคุ้มจริงๆ ลดราคากันสูงสุดถึง 200,000 บาทนะภายในบูธอยากให้มาติดต่อสอบถามกันได้ที่ ปรึกษางานขายของทาง Mazda นะสำหรับเทปนี้เกียวขอขอบพระคุณมากๆนะที่ติดตามกันตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ เทปต่อไปจะพาไปรับชมรถยนต์รุ่นใดยี่ห้อใดฝากติดตามกันด้วยค่ะ เทปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ